อินเตอร์เน็ตเวิร์กนะครับเราอยู่ที่สำนักงานสาขาที่บางบัวทอง ซึ่งอยู่ข้างๆผมก็คือท่านประธานภัสสรและท่านประธานสวรรค์เชษฐ์พ่วงพูลครับสวัสดีครับท่านประธานครับครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้บริษัทปารมีทรัพย์อินเตอร์เน็ตเวิร์กเนี่ยเราได้มีโอกาสขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจากสำนักงานใหญ่ที่สุพรรณบุรี วันนี้เรามาทำสาขาที่อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรี ซึ่งวันนี้นะครับท่านประธานภัสสรมีแนวคิดอย่างไรนะครับในการที่จะนำพาการเติบโตของปารมีทรัพย์อินเตอร์เน็ตเวิร์กครับต้องเรียนถามท่านประธานครับ
ค่ะ หลังจาก ที่เราได้ดำเนินธุรกิจ มา 8 เดือนนะคะ โดยตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ผู้นำนะก็เรียกร้องบอกอยากจะให้มาเปิดออฟฟิศ
ครับ
แถวย่านกรุงเทพเพื่อรองรับ คนป่วยนะหรือสุขภาพไม่ดีที่กรุงเทพนะ
ครับ
ประธานก็เลยตัดสินใจมาเปิดออฟฟิศอยู่ที่บางบัวทองนะคะ วันนี้ออฟฟิศได้ตกแต่งเสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้นำด้วย หรือพี่น้องคนไทยด้วยกันที่มีสุขภาพไม่ดีนะคะ ประธานก็ขอเชิญอยู่ที่สำนักงานบางบัวทองนะคะ ติดกับเส้นสุพรรณบุรีบางบัวทองนะคะ เส้นถนน 340 นะคะ วันนี้ประธานก็อยากจะมาบอกว่าวันนี้ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ เรามีวิกฤตทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มีวิกฤตในเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ที่ ป่วยหรือยังไม่ป่วยนะ วันนี้เรามาทำสุขภาพเราให้แข็งแรงนะเราก็จะไม่ป่วย
ครับ
วันนี้บริษัทปรมีทรัพย์ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ อย่างเช่น น้ำดื่มอัคคาไลของเรานะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งน้ำดื่มอัคคาไลของเราตัวนี้ มีฤทธิ์มีค่า pH เป็นด่าง
ครับ
สามารถที่เรากินเข้าไปจะทำให้สุขภาพเรานะคะแข็งแรงสามารถต้าน ไวรัสโควิดได้ ถ้าเรากินในปริมาณที่ เพียงพอ
ก็เหมือนไปสร้างภูมิต้านทานอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านประธาน
นะคะ ใช่ค่ะเหมือนไปสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
อย่างน้อยวันละ 2 ขวดหรือ 4 ขวด หรือสำหรับคนที่เป็นตรวจแล้วเนี่ยเป็นโรคประจำตัวแล้วนะคะ
อืม
เป็นโรคแล้วเนี่ยเราต้องทานถึง 4 ขวดขึ้นหรือ 6 ขวด แต่ถ้าคนปกติอย่างเราเนี่ยนะคะ กินเพื่อดูแลตัวเองป้องกันก็ประมาณ 2 ขวด
ครับ
นะคะ
ก็นอกจากดูแลตัวเองก็ยังฟื้นฟูให้ดีขึ้นด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
น้ำ ใช่ฟื้นฟูแล้วก็บำบัดนะคะ
อืม
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้สุดยอดเลยก็คือน้ำอัคคาไลซึ่งมันเป็นน้ำโมเลกุลเล็กกินแล้วเราสามารถซึมเข้าสู่
ครับ ครับ
DNA
ครับ
ในร่างกายเราเลย แล้วก็มันจะมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์ซิลิก้าไคาร์บอเนตเนี่ย
ครับ
มันจะไปช่วยในเรื่องสุขภาพได้นะและยิ่งในตอนนี้ภาวะที่เราเจอโควิดระบาดนะแต่ถ้าเรากินน้ำด่างตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องไปทำให้สุขภาพเรานะคะไปทำลายเลือดในกรดของเรานะเลือดในกรดของเรา
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้ในร่างกายเรา ประกอบไปด้วยเลือดเป็นกรดนะมันก็จะทำให้ไวรัสเติบโต เร็วขึ้นโอกาสโรคเราก็หายช้าหรือไม่หายแต่วันนี้เรากินน้ำตัวนี้เพื่อไปช่วยสุขภาพเราปรับสภาพร่างกายจากเลือดเป็นกรดให้เป็นด่างโอกาสนะเซลล์ที่ เขาเรียกว่าเซลล์ไม่ดีนะมันก็จะปรับสมดุลทำให้เซลล์ดีขึ้น
อืม ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติเนี่ยในร่างกายเราที่มีเซลล์นะครับมันก็จะมาจากระบบเลือดด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นผลิตภัณฑ์เราก็ไปช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องระบบเลือดในเรื่องของการสร้างจุดสมดุลใช่ไหมฮะของร่างกายเราด้วยนั่นคือในผลิตภัณฑ์ของน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีค่ะก็มีประกอบไปด้วยกันนะคะนอกจากมีน้ำแล้วนะคะ
ท่านประธาน ครับ
เราก็มีผลิตภัณฑ์ คลอโรฟิลเข้มข้น
ครับ
100% เลยนะคะเราสกัดมาจากต้นอัลฟาฟานะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องระบบบำรุงเลือดนะคะช่วยใน
ครับ ครับ
ทำให้เขาเรียกว่าเม็ดเลือดแดงแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะคนที่เขาเรียกว่าป่วย
ครับ อืม
โดยเฉพาะเนาะ โรคที่
NCD ป่ะใช่ไหมฮะ
NCD ด้วยโรคมะเร็งด้วยนะเราก็สามารถกินแล้วก็ช่วยดูแลได้นะคะ
ครับ อื ม ก็คือช่วยได้นะฮะแต่ส่วนจะดีไม่ดีอย่างไรท่านก็ต้องไปให้แพทย์เป็นงานตรวจนะครับว่า
ช่วยได้ ค่ะ
รักษาว่าจะช่วยทำให้มันดีขึ้นได้ขนาดไหน
ใช่
ใช่ไหมครับท่านประธานนะแล้วก็ยังมีอะไรอีกครับท่านประธานครับ
ค่ะ ค่ะค่ะตัวนี้แนะนำนิดนึงถ้าเราได้กินควบคู่กับน้ำ
ครับ โอ้
เราก็ เราคิดเขาเรียกว่าเป็นน้ำที่ ช่วยดูแลสุขภาพนะแล้วก็คลอโรฟิลก็ช่วยดูแลสุขภาพเท่าเราก็ได้เบิ้ลพลังสองแล้วนะคะ
ครับ อืม
และเท่านั้นยังไม่พอนะคะเราก็ยังมีตัว
CFS
CFS นะ
นะฮะ
เราจะเป็นตัว CFS เป็นช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องนะตอน้นี้ในเรื่องเขาเรียกว่าในภาวะโควิดนะฮะจะทำให้ภูมิเราอ่อนแออ่อนล้าได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแข็งแรง
โอ ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้ระบบต่อมน้ำเหลืองเราไม่ดีเนี่ยก็สามารถทานตัวนี้ได้นะ
อืมนะครับนี่คือ
ก็จะทานควบคู่กันไปจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะ
ใช่ครับ ครับ
และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโอเมก้า369ก็คือตัวน้ำมันถั่วดาวอินคานะก็อยากให้ทุกคนไม่ว่าตั้งแต่เด็กเลยเพื่อบำรุงสมองทำให้สุขภาพเราดีนะก็อยากจะให้
ครับ
ครอบครัวที่มีบุตรหลานหรือมีลูกนะที่อายุอย่างน้อยๆอยู่ทานตัวนี้จะดีมากเลยช่วยในสุขภาพนะ
โอ้ แล้วก็ช่วยอะไรเห็นว่าช่วยในเรื่องของระบบสมองให้เด็กมีความจำดีให้มีสมองที่ดีขึ้นด้วย
ใช่
ในเรื่องของโอเมก้าใช่ไหม
โอเมก้า3เนี่ยจะช่วยในเรื่อง ระบบสมองอยู่แล้วทำให้เด็กฉลาดเรียนเก่งเรียนดีแล้วก็
ครับ
สุขภาพดีด้วยหรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็น NCD โดยเฉพาะเบาหวานนะคะ
ครับ
เพราะประธานเนี่ยเป็นเองนะก็ได้กินน้ำมันถั่วดาวอินคาคู่กับ น้ำอัลคาไลน์ของเรานะคะก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะดีขึ้นดีขึ้นและตอนนี้นะประธานไม่ทานยาปฏิชีวนะหรือยา ที่หมอจัดมาแล้วนะคะวันนี้
ทราบว่าท่านประธานป่วยเป็น NCD เป็นเบาหวานมา10 กว่าปีใช่ไหม
20 ปี
20 ปีนะครับถ้าตัวคือตัวท่านประธานเองเนี่ยเป็น
คือป่วยมา15 ปี
อ่า
ป่วยมาแล้ว15 ปีกินยาหมอมาตลอด6
ครับ
เม็ด
ครับ
แต่ตั้งแต่มาเจอน้ำมันถั่วดาวอินคาปีที่ 16โชคดีที่ไม่ต้องฟอกไตเพราะมาเจอถั่วดาวอินคาก็กินมาก็หมอก็
ครับ อืม
พอไปตรวจนะพิสูจน์จนคุณหมอยอมรับ6 เดือนหมอก็เริ่มลดยาจาก6 เม็ดจนกระทั่งเหลือ2 เม็ด
ครับ
ก็กินมาตลอดจนกระทั่งวันนี้ได้มาเจอน้ำอัลคาไลน์
ครับ
ได้กินคู่กับน้ำอัลคาไลน์นะ ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นดีวันดีคืนจนปัจจุบันนี้ประธานไม่ทานยาปฏิชีวนะของหมอแล้วนะแม้แต่เม็ดเดียวไม่ทานเลยเราก็ทานน้ำกับผลิตภัณฑ์ของเราครบเซตนะคะ
ไม่ทานยาแล้ว โอ้ ครับ
และ
นี่คือประสบจากตัวท่านเองด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นทราบว่าพอได้มีโอกาสใช้กับตัวเองแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านประธานเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อินชีอินคาเองด้วยใช่ไหมครับตอนนี้นี่คือของท่านประธานเองโดยตรงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเพราะว่าจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองแล้วเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองโดยตรงนะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประธานได้ทำลักษณะซิงเกิลมา
ครับ ครับ
6 ปี
ครับ
นะคะก็เราก็ได้ ทำการโฆษณาทางออกรายการทีวีบ้างแล้วก็แนะนำโดยตรงบ้างนะคะ
รายการวิทยุด้วยเห็นว่าทางอีสานดังมากแต่ก่อน
รายการวิทยุด้วยค่ะประมาณ6 ปีเนี่ยก็ท้าคืนตังเหมือนกันนะคะว่าใครกินไม่ดีโดยเฉพาะเบาหวานไขมันเนี่ยเรายินดีคืนตังเต็มจำนวนนะก็ยังไม่มีใครคืนแม้แต่กล่องเดียวนะแม้กระทั่งถึงมาปัจจุบันนี้นะเราก็
เออ ครับ ครับ
ท้าเหมือนกันเพราะทุกวันนี้คนที่จะกินอะไรยาอะไรเนี่ยหรืออาหารเสริมอะไรเนี่ยต้องแน่ใจแน่ชัดแล้วเพราะเงินทองมันหายากเนาะถ้าไม่ชัวร์จริงก็จะไม่ซื้อนะคะ
ก็สิ่งนี้คือตัวท่านประธานพบปะและพบเจอกับตัวท่านเองท่านเลยกล้าที่จะบอกอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ในดุลพินิจของทุกๆท่านนะครับว่าทุกๆท่านเนี่ยจะพิจารณาในการใช้อย่างไร
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นคือตัวนี้และสุดท้าย
ค่ะแล้วก็ ค่ะมีอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือตัวดีท็อกนะสำหรับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะมีปัญหาเรื่องระบบลำไส้นะคะเราก็กินตัวนี้ดีท็อกเลยอย่างประธานก็กินได้ผลจริงๆนะคะทานเลยตอนเย็น1
ครับ ครับ ครับ
ซองตอนเช้าเนี่ย
ครับ
<coughs> เห็นผลเลยมันจะทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าโล่งแล้วก็สบายขึ้นไม่อึดอัดท้องนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากให้สุขภาพเราดีวันนี้เราไม่รู้กินอะไรมาบ้างเป็นอะไรมาบ้างนะก่อนที่เราจะกินทานชุดผลิตภัณฑ์เหล่านี้ประธานก็อยากแนะนำให้ดีท็อกก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะดีท็อกก่อนวันละ1 ซอง1 ซองถ้าเป็นไปได้นะคะ
ครับ
เราดีท็อก 3 กล่องก็คือภายใน1 เดือนนี่เราจะเห็นผลเลยว่าสุขภาพเราเริ่มดีขึ้นนะคะและหลังจากนั้นเราก็มาทานชุดผลิตภัณฑ์ของเราครบเซตนะคะวันนี้บริษัทปารมีทรัพย์เราจะจัดผลิตภัณฑ์เป็นเซตเลยนะคะเพราะเราอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีขึ้นและหายนะเพราะทุกวันนี้เราได้กินข้าวพืชผัก
ครับ อืม อ่า ครับ
เราคิดแล้วนะคะว่าวันนี้ข้าวพืชผักที่เรากินอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ปลอดสารพิษนะแต่เราจะเป็นต้องทาน
ครับ อืม
ข้าวหรืออาหารหลักห้าหมู่ข้าวเนื้อสัตว์นะ นมเนยชากาแฟ
ก็อยู่ในกลุ่มอาหารห้าหมู่อะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่ทั้งนั้น
อะไรนะ อาหารห้าหมู่ นี่แหละ
ถูกไหมครับวิตามิน
เรากินไปแล้วมันก็ทำให้ระบบร่างกายในเลือดเราเป็นกรด
ครับผม
นะและถ้าวันนี้เราไม่รู้เราก็กินน้ำที่เป็นกรดไปอีกเนี่ยมันก็เป็นเบิ้ลพลังสอง
อืม ก็ร่างกายเราก็เป็นกรดไปนะครับแบบ
ทำให้เราเป็นโรค NCD
ใช่ครับ
นอกจาก NCD เบาหวานไขมันความดันแล้วก็ยังทำให้คนเป็นโรคมะเร็งนะเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคเอดส์ได้
โรคฮิตทั้งหลายแหล่นะครับที่เรามีโอกาสได้พบกันนะฮะนั่นคือสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยพบเจอในชีวิตประจำวันของตัวเราเองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยปารมีทรัพย์เรามีเจตนารมณ์ในการช่วยกันแก้ปัญหาในทางเลือกในการที่จะดูแลสุขภาพตัวท่านเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นครับสิ่งที่ท่านประธานเล่าให้ฟังถึงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เรามีเจตนารมณ์อยากจะให้ท่านเนี่ย เลือกในการที่จะแก้ปัญหาสุขภาพตัวท่านเอง
ค่ะ
โดยจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็คือตัวท่านประธานเองเนี่ยเปิดบริษัทปารมีทรัพย์เนี่ยด้วย นะครับด้วย อุดมการณ์
ด้วยอุดมการณ์
อยู่4 ข้อใช่ไหมฮะ
4 ข้อ
เห็นว่าเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากส่วนลึกของจิตใจของท่านประธานเอง นะครับเพราะว่าในประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก็ดีในประสบการณ์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาก็ดีก็เห็นอะไรเยอะแยะมากมายจนเป็นปัญหาจนวันนี้จึงตั้งปณิธาน4ข้อนี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาอย่างแท้จริงมันคืออะไรครับท่านประธานครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็คือในยิ่งในภาวะ วิกฤตโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมประธานจึงมาเปิดบริษัทช่วงนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่วงวิกฤตแบบนี้ไม่มีใครเขาเปิดหรอกแต่ประธานต้องเปิดเพราะอะไรเพราะเราคำนึงถึงพี่น้องคนไทยทั่วประเทศตอนนี้ป่วยเป็น
อืม ครับ
NCD กันเยอะมากๆนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เขาเรียกว่า 90% แล้วนะคะที่คนไทยเราป่วยเป็น NCD
ครับ
ก็เกิดจากอาหารการกินที่ประธานได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะ
ครับ
แต่นี้เราเมื่อเราจำเป็นต้องกินแล้วเราทำอย่างไรเราจะช่วยอย่างไรเราก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ที่ต้นเหตุล้างระบบออกมานะคะก็ด้วยปณิธานที่ว่าวันนี้นะคะประธานมองเห็นว่าวิกฤตโควิดเศรษฐกิจแย่มากๆคนตกงานกันเยอะแยะมากมายเราจะช่วยอย่างไร
ครับ ครับ
นะคะเราช่วยวันนี้ประธานคำนึงถึงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงทำให้คนไทยเราเนี่ยมีสุขภาพดีแล้วก็ มีรายได้ด้วยนะข้อแรกเราก็บอกว่าวันนี้เราเปิดบริษัทมาอยากช่วยพี่น้องคนไทย
ครับ อืม
ให้มีสุขภาพดีและก็มีรายได้ข้อแรกเลยนะคะ
ครับข้อที่หนึ่งเลยครับ ครับ
ธุรกิจของปารมีทรัพย์นะคะสามารถที่จะ สร้างรายได้นะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีและอยู่ดีมีสุข
ใช่ครับ
นี่คือปัจจัยแรกนะคะ
ข้อที่หนึ่งแล้วปัจจัยแรก
ข้อที่ 1ข้อที่2วันนี้เราเปิดบริษัทมาในช่วงวิกฤตเป็นช่วงที่ท้าทาย
ครับ ครับ
นะคะเราก็บอกว่าวันนี้เราจะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
ครับ
ให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะน้ำดื่มอัคลายประธานมองว่าทุกคนต้องกินน้ำอยู่แล้วและทุกวันนี้เรากินน้ำแล้วเราเสียตังค์สุขภาพก็ไม่ดีแต่วันนี้ถ้ามากินน้ำกับปารมีทรัพย์ 1สุขภาพดีด้วย2มีรายได้ด้วย
ใช่ครับ ครับ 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 ใช่ครับ
เห็นไหมคะมันจะต่อเนื่องเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของปารมีทรัพย์ทุกตัวนะประธานคัดสรรด้วยใจ
ครับ ครับ
อยากให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศมีสุขภาพดี
อืม
อยู่ดีมีสุขและมีรายได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้น้ำแร่อัลคาไลน์ของปารมีทรัพย์นะคะและคลอโรฟิลสกัดเข้มข้น 100% สกัดจากต้นอัลฟาฟานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาและตัวนี้ก็คือตัวน้ำมันถั่วดาวอินคาอินชีอินคาที่ประธานมั่นใจสุดๆนะครับมา6 ปีแล้วนะปีนี้เข้าปีที่7นะที่ทำกับน้ำมันถั่วดาวอินคามา
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว CFX นะฮะที่จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องนะหรือโรคน้ำเหลืองนะฮะแล้วก็อีกตัวก็คือดีท็อกวันนี้ผลิตภัณฑ์ของปารมีทรัพย์ทุกตัว ขอให้ ผู้ที่ป่วยหรือสุขภาพไม่ดีให้ได้ทานและถ้าทานแล้วนะถ้าทานแล้วไม่ได้ผลอย่างที่ บริษัทพูดหรือประธานพูดบริษัทการันตีคืนตัง
ไม่การันตี ครับ ครับ
เต็มจำนวนด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เรากล้าพูดเพราะวันนี้เราดำเนินมา8
นี่ครับ
เดือนแล้วนะคะ
ครับ
ทุกคนตอบรับตอบโจทย์ว่าดีมากๆนี่สำหรับข้อ2ปณิธานข้อ2ว่าวันนี้เราจะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดี
ครับ ครับ
และข้อที่3นะข้อที่3วันนี้ปารมีทรัพย์เปิดธุรกิจแบบเครือข่าย นะเปิดเป็นธุรกิจเครือข่ายเราเห็นผู้นำเรามาแต่ละค่ายนะแต่ละค่ายแต่ละบริษัทไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
นะเยอะมากนะวันนี้นะประธานก็เคยเป็นผู้นำมาก่อน
ครับ
ก็รู้ใจทั้ง ผู้นำแม่ทัพหลายๆบริษัทว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้นำเนี่ยประสบความสำเร็จโดยแท้จริงนะวันนี้เราได้กลั่นกรองจากหัวใจว่าเราจะช่วยผู้นำโดยบริษัทเราจะเป็นบริษัทแบบอย่างนะประธานปรารถนาอย่างนั้นว่าเราจะเป็นบริษัทที่ เป็นแบบอย่างที่ดี ในธุรกิจเครือข่าย
ครับ
สามารถส่งต่อเป็นมรดกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้จริงๆและสามารถทำให้ผู้นำเนี่ยประสบความสำเร็จโดยผลิตภัณฑ์ของเราเป็นตัวหลักนะ
ครับ ครับ
และรายได้มันจะตามมานะวันนี้เลยจึงอยากปรารถนานะใครที่ไม่สำเร็จค่ายอื่นมานะ ล้มเหลวนะหรือไม่สำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าวันนี้เชิญมาที่บริษัทปารมีทรัพย์มาสัมผัสผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพและมาสัมผัสระบบแผนการตลาดของปารมีทรัพย์วันนี้บริษัทมีให้2ระบบนะคะ1แผน A เป็นระบบ Binary นะแผน2เป็นระบบ Uni Level นะกินดีและซื้อซ้ำมีรายได้คืนกลับให้กับผู้นำหรือผู้ที่ กินดีและ ซื้อซ้ำนะ
ทุกท่านฮะที่เป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นผู้นำ
ทุก ที่เป็นผู้บริโภควันนี้ประธานเล็งเห็นว่าวันนี้คนที่จะประสบความสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำ
ใช่
ขอให้เป็นผู้บริโภคที่ดีกิ
แล้วบริโภคอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมครับ
นแบบมีวินัยกินและเดือนละครั้งมาซื้อซ้ำเดือนละครั้งผู้บริโภคเหล่านี้ก็สามารถที่จะสำเร็จได้
มีรายได้ด้วย
สามารถที่จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านเพราะประธานให้ถึง 2.6 ล้าน
ครับ
15 ชั้นใน Unilevel และถ้าผู้นำสนใจเอ๊ะมันได้ยังไง 2.6 ล้านก็เชิญมาที่ปารมีทรัพย์นะคะ
ใช่ครับ
ที่สำนักงานออฟฟิศหลังนี้เราจะมี OPP ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะเวลาบ่ายโมงหรือวันอะไรวันพฤหัสเรามีออนไลน์ MD จะสอนออนไลน์ให้ใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงใช่ครับ วันพฤหัส นะฮะ ใช่ครับ รหัสก็จะสอนในเรื่องของการเข้าดูรหัสของตัวเองนะครับในพฤหัสที่1และพฤหัสที่3ของสัปดาห์และพฤหัสที่2กับพฤหัสที่4ของสัปดาห์เนี่ยก็จะสอนในเรื่องของงานออนไลน์นี่แหละครับตรงนี้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่พื้นฐานเลยไม่ใช่คนเข้ามาเสร็จปั๊บไปยิงเองมันยิง
ค่ะ
ad ยังไม่ได้ครับถ้าเรายังไม่สามารถพื้นฐานให้ คนสามารถไปสปอนเซอร์คนใกล้ๆตัวได้
ค่ะ
ก่อนนะครับนั่นคือตรงนั้น
ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนที่บริษัทจะเสริมไปนะคะเรื่องออนไลน์วันนี้บริษัทก็จะมี3
ครับ
step ด้วยกัน step แรกก็เป็นการ ออฟไลน์แต่
ครับ
ตอนนี้ออฟไลน์ค่อนข้างทำลำบากนิดหนึ่งเพราะมันติดวิกฤตโควิดนะเราก็ต้องทำตามกฎหมายที่รัฐบาลกำหนดนะว่าเราตอนนี้เรายังจัดประชุมไม่ได้นะเราก็เลยจึงมีหลักสูตรออนไลน์
ใช่ครับ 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 ครับ
นะคะก็โดย MD จะเป็นผู้ แนะนำให้เป็นผู้สอนให้แล้วก็เราก็จะมีออนไลน์ประชุม
ครับ
OPP กันทุกวัน
วันศุกร์เนี่ยครับเหลือสักครู่หนึ่งนะประมาณ2 ทุ่ม
ศุกร์ เวลา 2 ทุ่ม นะคะก็เชิญ ผู้ที่มีสุขภาพไม่ดีหรืออยากจะทำธุรกิจเข้ามาฟังออนไลน์เราได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะเสริมและปณิธานข้อที่4ข้อสุดท้ายนะคะเราจะเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นไทย
ครับ
นะให้พี่น้องคนไทยเราทุกคนมีสุขภาพดีอยู่ดีแล้วก็กินดี
ใช่ครับ
เราพร้อมที่จะช่วยนะคะองค์กรโดยเฉพาะนะ
ใช่ครับ
กองทุนหมู่บ้านนะที่ ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องคนไทยเราพี่น้องเรานะคะเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านเรา เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านวันนี้เราจะทำอย่างไรให้พี่น้องเหล่านี้ ปลดหนี้และมีรายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจว่ามาเข้าปารมีทรัพย์แล้วอยากปลดหนี้ด้วยแล้วก็มีรายได้นะคะประธานก็ขอเชิญชวนนะคะมาฟังประชุมออนไลน์ก่อนก็ได้ทุกวัน
ครับ ศุกร์
ศุกร์เวลาบ่ายเวลาสองทุ่ม
เวลาสองทุ่มครับสองทุ่มฮะ
นะหรือวันพุธหรือวันอาทิตย์ก็เชิญมาที่
ที่สำนักงานที่บางบัวทอง
สำนักงานเลย บางบัวทองเลยนะคะ
เวลาบ่ายโมงนะครับ
ค่ะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะถ้าวันนี้ใครคิดว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีและไม่อยากไปหาหมอโดยเฉพาะตอนนี้นะโรงพยาบาลแน่นไปหมดแล้วค่ะแน่น นอกจากป่วยธรรมดาแล้ว NCD เบาหวานไขมันความดันแล้วตอนนี้ก็เต็มไปด้วยโควิดไวรัสโควิดนะคะวันนี้นะถ้าใครอยากจะมาเช็คสุขภาพก็เชิญได้นะคะ
ที่ออฟฟิศสำนักงานที่บางบัวทองเนี่ยนะครับ
ที่ออฟฟิศปารมีทรัพย์ เราตรวจสุขภาพให้ฟรีนะคะ
ครับ
ให้ฟรีทุกท่านเลย
มาเช็คดูฮะมาเช็คดูได้นะครับ
มาเช็คดูว่าเราเป็นอะไรไหมดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนที่เราจะเป็นแล้วมาดูแลตัวเองนะ
ใช่ครับ ครับ
ก่อนจะจบรายการประธานก็ขออยากจะฝากผู้นำทุกท่าน
ครับ
หรือคนที่อยากเห็นโอกาสอยากให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้หรืออยากปลดชีวิตอยากปลดแอกที่เราเป็นหนี้มาตลอดและทำอย่างไรต่อไปนี้เราจะสุขภาพดีด้วยแล้วก็ไม่เป็นหนี้ด้วยประธานก็ขอเชิญชวนมาที่ปารมีทรัพย์นะคะมีอะไรคุยกันแบบพี่แบบน้องนะคะวันนี้เราไม่ได้เน้นทำธุรกิจจ๋าแต่เน้นแบบลักษณะที่ว่าเราดูแลเรื่องสุขภาพนะในเมื่อเรามั่นใจสุขภาพดีแล้วเรามั่นใจตัวเองแล้วว่าเราสุขภาพดีแล้ววันนี้เราอยากมีรายได้ทำอย่างไรนะก็ประธานก็เชิญชวนนะคะมาที่ปารมีทรัพย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม นะฮะนั่นคือท่านประธานภัสสร พ่วงพูลนะครับที่ให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงปณิธานของท่านเองแนวทางแนวคิดนะครับสิ่งที่ท่านมีโอกาสได้แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับอีกส่วนหนึ่งของปรมีทรัพย์ที่มีความแข็งแกร่งครับก็คือ back office ในส่วนเบื้องหลังของงานทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งอยู่กับท่านประธานอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งถัดไปจากท่านประธานภัสสรก็คือท่านประธานสพลเชษฐ์ครับว่าวันนี้เรามีความแข็งแกร่งในเรื่องของ back office ขนาดไหนนะครับก็เรียนเชิญท่านประธานสพลเชษฐ์ครับนะฮะ
ครับก็ อยากจะให้ความมั่นใจกับ ผู้นำหรือผู้ที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะครับ เรามีความพร้อมตอนนี้ก็แทบจะ 100% เนาะ
ครับ
MD โดยเฉพาะมีท่าน
ครับ
MD สุพจน์มาเป็น ผู้ช่วยแทน MD เลยที่ออฟฟิศนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ประธานภัสสรได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับนะเรามีความพร้อมในด้านของสินค้านะครับ
ครับ สินค้าพร้อมแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเตรียมสต็อกไว้ให้ทุกท่าน
ในเรื่อง พร้อมแน่นอนนะครับในเรื่องของแผนการตลาดก็ MD ก็พร้อมแน่นอนเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแต่ตัวท่านเองจะย่างก้าวเข้ามาพบกับเราหรือไม่โดยเฉพาะผมเองและประธานภัสสรเนี่ย
สิ่งที่สำคัญครับผมขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาตกระซิบทุกท่านหน่อยฮะเพราะว่าวันนี้สิ่งหนึ่งในการทำธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ วันนี้ทุกท่านเข้ามาเนี่ยทุกท่านต้องมีรายได้
ครับ
นะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมสอบถามท่านประธานทั้งสองท่านเสมอว่า งานเครือข่ายที่เราทำกันมา10กว่าปี20ปีผม30กว่าปีเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการจ่ายผลตอบแทน
อืมครับ
รายได้ที่ทุกท่านจะได้นะครับต้องตรง และก็ต้องเผื่อ
ครับ
วันนี้ผมมีความมั่นใจจากท่านประธานสพลเชษฐ์มากครับว่าไม่ต้องห่วงผมสำรองค่าคอมมิชชั่นไว้3เท่าที่มันจะต้องจ่ายอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับท่านครับ
ในเรื่องนี้ใช่ครับในเรื่องนี้ก็
นะนี่คือสำคัญมากนะฮะทุกท่านครับ
เป็นเรื่องแรกเลยที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับเราจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกวันพฤหัสนะเพราะฉะนั้น
ครับผม พฤหัสครับผมแล้วก็ทุกวันที่5
แล้วก็วันที่5ในตามแผนการตลาดที่เราให้ไว้เพราะฉะนั้นตั้งแต่ทำมานี่เรายังไม่
ใช่ครับ
เรียกว่าจ่ายตรงตามนั้นทุกที่เรากำหนดไว้ดังนั้นให้ทุกท่านมั่นใจเลยว่าเราพร้อมและเราก็มีความตระหนักในเรื่องของการ
ครับ
ตรงนี้เป็นสำคัญเลยเรื่องอื่นไม่เท่าไหร่นะเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะ
ครับ สำคัญมาก
เรื่องค่าคอม
แล้วก็ ที
เพราะ
่
ใช่
ผมกล้าพูดแบบนี้เพราะได้เพราะอะไรวะเพราะท่านประธานไม่มีทางที่ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทางอื่นทางไหนแล้วอะประธานหลายๆบริษัทที่เขาเริ่มกันมาเขายังไม่มีแต่นี่บ้าน50ล้านที่สำนักงานใหญ่ที่
ใช่ ครับ อืม ครับ
สุพรรณบุรีท่านเห็นอยู่แล้วนะครับทุกท่านครับวันนี้เราไม่มีโอกาสได้นำเงินสิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปใช้ในทางอื่นท่านจึงสำรองไว้เต็มที่
ครับ
นะครับนั่นใช่ไหมครับท่านประธานครับ
ก็ ให้ความมั่น
ค่ะเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจกับผู้นำได้เลยว่าวันนี้คุณทำแล้วคุณต้องมีรายได้
ทำได้
ครับ
แล้ววันนี้ปารมีทรัพย์8 เดือนมาแล้วเนี่ยจ่ายเต็ม
ใช่จ่ายตรง
จ่ายตรงทุกครั้งนะคะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เพราะเราเข้าใจว่าคุณทำแล้วคุณต้องได้นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะทำแล้วต้องได้
นี่คือสิ่ง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ต้องได้ค่าคอม
ค่าคอมเพราะฉะนั้นทุกวันพฤหัสใครทำแล้ว
ต้องมีค่าคอม
ต้องมีรายได้
ถูกครับ
ค่ะ
นี้
สุดท้ายครับท่านประธานสุพลเชษฐ์ครับอยากจะฝากและบอกอะไรกับพี่น้องเรา
ก็อย่าง
นะฮะหรือผู้คนที่เข้ามาชม
ก็ยัง ก็เราเป็นบริษัทใหม่นะฮะ Parameesub อินเตอร์เน็ตเวิร์กจำกัดมีชื่อเต็มของเรานะครับ เราดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับในเรื่องสคบหรือว่าในเรื่องสินค้ามีอย.ทุกตัวนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็มีความรับผิดชอบในเรื่องต่างๆที่
ครับ ครับ
ผู้นำหรือผู้ที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนะครับก็ขอเรียนเชิญเพราะผู้นำประธานเองนะฮะโดยทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยเป็นข้าราชการมาก่อนนะครับไม่ได้ มีประสบการณ์ในเรื่องการทำธุรกิจเครือข่ายแต่เราทำด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นเพราะฉะนั้น ประธานก็จะยึดหลักตรงนี้ว่าเราจะทำด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับในเรื่องของการทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจกับทุกท่านเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าถ้าคอนเซ็ปต์ของเราเรียกว่าสุขภาพดีมีรายได้เพราะฉะนั้นมันคืออะไรอย่างไรยินดีปารมีทรัพย์นะฮะยินดีที่จะ ร่วมพูดคุยกับท่านและก็ร่วมที่จะทำธุรกิจร่วมไปกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับทั้งท่านที่เคยเป็นผู้นำมาแล้วในอดีตหรือว่าตอนนี้อยากสนใจอยากจะมีธุรกิจอยากจะมีรายได้มันได้ยังไงกับธุรกิจเครือข่ายเราเป็นบริษัทที่ว่า จะเริ่มสอนเริ่มที่จะเอาเรียกว่าประสบความสำเร็จไปด้วยกันดีกว่านะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่า
ยังดีนะอย่างนี้นะนั่นก็เรียนเชิญ
ใช่ครับวันนี้วัฒนธรรมครอบครัวที่ท่านประธานสรรสร้างมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านจะเข้ามาเราจะท่านสอบถามคนที่อยู่ในปารมีทรัพย์ได้ครับว่าเราสร้างวัฒนธรรมครอบครัวแบบพี่น้อง
ใช่ ครับ ครับ ครับ
กันอย่างต่อเนื่องเราไม่ได้อยู่กันแบบ
อ่า
เจ้านายลูกน้องไม่ได้อยู่แบบประเภท upline down ไม่ครับวันนี้เราอยู่กันแบบครอบครัว
ครับ
นะครับอยู่กันแบบพี่น้อง
ครับ
ทุกๆคนคือครอบครัวของปารมีทรัพย์ครับ
ครับ
นะฮะดังนั้นครับว่าวันนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านประธานทั้งสองเป็นครั้งแรกและตอบเราก็จะมีต่อไปเรื่อยๆเพราะทุกวันนี้ทุกอย่างเนี่ยเราพร้อมแล้วอยากให้ท่านมีโอกาสได้เห็นออฟฟิศของเราว่าหรูหราอลังการขนาดไหนซึ่งประมาณ 80-90% ละอีกนิดหน่อยนะครับกำลังเพิ่มเข้าไปนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านประธานทั้งสองท่านเนี่ยนะครับมีเจตนาในการที่จะทำธุรกิจให้กว้างไกลและก็ไปยืนยาว
ครับ
แบบมั่นคงนะครับนี่คือสิ่งนี้ดังนั้นครับทุกท่านครับถ้าท่านคิดว่าปารมีทรัพย์อินเตอร์เน็ตเวิร์กมีอะไรที่น่าสนใจลองเข้ามาดูกับเข้ามาคุยกับเราครับท่านประธานพร้อมที่จะคุยกับเราเสมอ นะครับแล้วก็ผู้นำทุกๆท่านนะครับหลายท่านแม้กระทั่งหมอไปเองก็คอยให้ในเรื่องของการเช็คสุขภาพให้ทุกท่านได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปครับอย่างไรเรียนเชิญครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ